ก็สวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในหน้าของ dafabet นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้พกทุนมาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นสำหรับเกมใหม่นะคะ เพิ่งออกไปไม่ถึงเดือนนะคะ ทุกคนเกมฟาร์มนะ เกมฟาร์มเกมใหม่เหมือนฟาร์มดิจิตอลดูดอากาศอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ เราจะมาเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี เอาแบบว่ายังไง ให้มันแบบสมฐานะที่เงินเราพกมาหน่อยนะ อาจจะสิบห้าหมุนเองนะคะทุกคน เราจะได้อรรถรสในการโอ้โหลุ้นเองไม่เข้าอีกเหี้ยเอ้ย ยังไง โอ้โห ที่ขุดสามอันก็มาให้เนาะ เออสิบห้าบาทได้อยู่อันละห้าบาทเหรอ ฉันเล่นตั้ง bet เจ็ดสิบห้านะ เอาดีๆสิสิบห้าบาทจริงด้วยวะ เราจะไม่ยอมแพ้มันทุกคน เราจะไป auto เลย ลด bet มาอีก แล้วก็ไปหมุน auto กันเลยสิ โอ้โห กระต่าย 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 ไม่ โอ้โห bet ห้าสิบ พี่ว่าเข้า bet นี้แหละน้องเอ้ย ไม่ต้องลุ้นเยอะร้อยสี่สิบบาทจ้ะ ยังไง หมุนต่อไป scatter โอ้โห บอกแล้ว วันนี้มันทางของพี่น้องสาม scatter โผล่แล้วจ้ะทุกคน หมุน free spin แปดครั้ง ไปเริ่มกันเลยจ้า ยังไง ยังไงมันจะมาโหดหรือว่าไม่โหดเกมนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกนะคุณผู้ชมนะ ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ไม่เข้าเฮ้ย เหลือสี่ครั้งละ อือหือ จะร้องโอ้โห โอ้โห เวอร์คูณห้ามาอย่างเดียวนะ โอ้โห คูณสิบแล้วทุกคน โอ้โห คูณสิบห้าแล้วทุกคน คูณสิบยี่สิบแล้วทุกคน scatter เหลืออีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ ไม่ไม่โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยว่ะ มาลุ้น scatter อีกหนึ่งตัว โอ้โห ไม่มา scatter มาเถอะ อีกตัวเดียวเอง อีกตัวเดียวเอง ทำไมชอบให้ลุ้นวะไอ้เหี้ย โอ้โห คูณยี่สิบห้าเข้าไปอีก scatter มาเถอะ มาดิ มาดิ สักทีดิ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบคูณยี่สิบห้า big win ไปเลยจ้าเด็กๆ เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห mega win ด้วยซ้ำ ห้าพันหกพันเจ็ดพันนู่นมั้ง mega win super mega win อีกด้วยซ้ำนะ ก็วันนี้เป็นวันของพี่อะน้องๆทุกคนโอ้โห สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พกทุนมาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะทุกคนนะ ได้กำไร สี่พัน โอ้โห สี่พัน กว่าบาทเลยนะทุกคน แปด ฟรีสปิน พอแล้วทุกคนสำหรับ dafabet วันนี้ได้กำไรเน้นๆนๆออกดีกว่านะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะ dafabet นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ